สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้จะมาส่งงานซ่อมเจ้าตัว SIG P226 นะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการดูแลรักษา ตระกูล บีบีกันนะครับ ที่ดูแลรักษากันแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดปืนอะไรมากมาย นะครับ แล้วก็ส่งซ่อมเจ้าตัวก๊อก19นะครับ ดูจากงานแล้วน่าจะเป็น น่าจะ มารุยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่แม็กรั่วทั้งคู่นะครับ แล้วก็สภาพปืน เจ้าของเก่าเนี่ยเก็บมานานนะครับ แล้วเขาส่งมาให้ซ่อมที่ร้านนะครับ ก็คือต้องล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลย นะครับ อันนี้ก็แม็กไม่รั่วแล้วนะ ใช้งานได้ปกติ นะครับ วิธีฉีดสเปรย์ซิลิโคนนะครับ เพื่อที่ยืดอายุการใช้งานของการใช้งานเจ้าตัวบีบีกันเนี่ย อันนี้คือผมถอดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพมาตอนแรกมันจะแย่กว่านี้นะ เนี่ยวิธีการฉีดแบบง่ายๆโดยไม่ต้องถอดนะครับ ก็แค่ทำแบบนี้แล้วก็ฉีด เอาบางๆนะครับ ไม่ต้องหนานะ ฉีดหมดเลยนะครับ ท่อนอกท่อในเนี่ยเฉพาะท่อนอกนะครับ ตรงนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งหลายนะครับ เนี่ยฉีดเลยเนี่ย guide rod ท่อนอกอะไรเงี้ย นะ นี่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากถอดนะครับ เราก็ทำแบบนี้ นะ ตัวนี้ฉีดท่อนอกแล้วก็ท่อในท่อนอกนะครับ มันเดินกับ guide rod อันนี้ฉีดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย นะ แค่นี้เอง ดูแลง่ายๆนะครับ ส่วนเจ้าตัว ท่อในเนี่ย เราจะล้างยังไง นะครับ ก็เอาแบบนี้มา แล้วก็เอาเจ้าตัวกระดาษทิชชู่นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วเช็ดแล้วก็บอกนะครับ ก็ใช้ซ้ำได้ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็อลอนสัน ทำแบบนี้ อย่าให้เวลาเช็ดนะครับ อย่าให้โดนยางฮอปด้านในนะครับ เราก็เช็ดเข้าไปเลยแบบนี้หมุน ให้แค่ปลายมันโผล่มา เนี่ย แค่นี้คือมันจะชนของมันเองนะครับ อย่าให้น้ำมันลอนสันไปโดนยางฮอปก็พอครับ เนี่ยหมุนๆอย่างเงี้ยสักสองรอบ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ มาดูอีกทีนึง มาดูอีกตัวนะครับ ก็ใช้น้ำมันลอนสันเหมือนเดิม ถูเช็ดเข้าไปนะครับ ขัดอย่างนี้ก็ได้นะ แต่พยายามอย่าให้มันทะลุออกมานะครับ เพราะหนึ่งน้ำมันลอนสันเนี่ย มันจะไปกัด โอลิง นะครับ และเหตุใดที่ไม่ควรใช้ซิลิโคนในการ เช็ดท่อใน เนื่องจากมันลื่น มันเป็นน้ำมันนะครับทำให้ลูกที่ไหลออกมาเนี่ยอาจจะไม่ดีทำให้ปืนเรายิงไม่แม่นไปประมาณสักพักครับ เพราะน้ำมันมันจะเคลือบอยู่ ต้องใช้ลอนสันเช็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวก็ตาม เราควรหาลอนสันมาใช้ นะครับ ดีมากเลย เพราะผมใช้มา มานานแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกท่าน นะโอ้มือถูกกระแทกกล้องนะขอโทษด้วย นะครับ ส่วนภายนอกเราก็เอาเนี่ย น้ำมันซิลิโคนสเปรย์เนี่ยฉีดได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ดสำหรับคนที่ไม่อยากถอดนะ อันนี้เป็นวิธีดูแลง่าย ๆ นะครับสำหรับสายที่ไม่ชำนาญการเรื่องการถอดแล้วไม่อยากถอดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะ หรือใครอยากถอดสนุกสนุกเดี๋ยวผมทำอีกช่องไว้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นปืนที่ผมรับซื้อมาแล้วผมก็จะมาถอดล้างให้ท่านดูว่าถอดยังไง นะครับ เดี๋ยวทำเป็นอีกช่องหนึ่งเพราะว่ามันเป็นวิธีการดูแลรักษาล้างทำความสะอาดด้วย นะครับ ให้ทุกท่านจะได้ไปศึกษากันเผื่อจะไปถอดล้างกันเองอะไรเงี้ยสนุกสนุกครับ แต่เวลาประกอบก็ระวังนิดนึงนะครับ พวกชิ้นเล็กๆน้อยๆมันอาจจะหายได้ นะ เนี่ย นี่ผมบอกว่าแนะนำเป็นภาพแบบนี้นะครับ เช็ดมันจะได้ สะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นรอยขนแมวนะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ test ยิงให้ดูนะครับ ไม่มีลูกนะครับ จะเป็นลูก blank นะแล้วก็เรื่อง magazine นะครับ เวลาทำความสะอาดเนี่ยฉีดบางๆ ไม่ต้องทำความสะอาดแค่ฉีดซิลิโคนบางๆนะครับ ไม่ต้องฉีดหนามากนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเยิ้มมันจะ เลอะหนักเข้าไปอีกนะครับเนี่ยฉีดบางๆแค่นี้เอง หลังจากเล่นเสร็จนะครับ หรือว่า เอานานๆมาเช็ดทีนึงเนี่ยมันก็ดีครับเพื่อเป็นการเช็คลูกสูบเช็ค O-ring ต่างๆ เพื่อให้มันมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น นะครับมาอันนี้ก็อัดแก๊สไปแล้วนะ ไม่มีลูกนะครับทดสอบยิงนะครับ ยิงได้นะ ยิงได้นะครับ ปืนปกตินะครับ มาดูตัวนี้นะ ยิงได้นะครับ ปืนปกตินะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับได้ เรียบร้อยเนาะก็ท่านใดสนใจจะส่งซ่อมหรือจะมาล้างเนี่ยได้เลยนะครับ ยินดีจะล้างทำความสะอาดให้ นะครับ เหมือนปืนใหม่กลับไปถ้ามีปัญหาใดๆเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งท่านว่ามีอาการซ่อมที่ต้อง เปลี่ยนนะครับผมโอเคครับ ก็ขอบคุณครับ